สบายดีพี่น้องหมดสุขูสุคนจ้าใบบุญกับมาฮอดเฮือนป้าอ้นแล้วเด้อพี่น้องเอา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 นี่พี่น้อง เด้เอา ใส่อนมอนมใส่ตานมอีหลาเด้อนมอีหลาเด้ลูก อันเด้อ้าวเสียงนกจิ๊บจับจิ๊บจับใส่นกอยู่ไส นกห้องอยู่ไส มาล่า สบายดี เอฟ ซี เมื่อสุขูสุคนเด้อนี่ตื่นบรรยากาศตอนเช้าเช้านี่พี่น้องลุกพากันลุกแม่จีดมาฮอดเฮือนอ้นน้อยแต่เมื่อวาน มาฮอดก็เมื่อยแล้วก็ยาก เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป หากะสิมาเฮ็ดตอนเช้าๆนี่พี่น้องเออนี่นี่เด้เด้เด้ อย่าไปเฮ็ดครัวป้าอ้นได้หาได้ขี้เถ้าได้หาได้มาพี่ ไปบุญก็ตื่นแต่เช้าน้ำยายเด้อพี่น้องเด้อ อาโชคชัยเด้อใช้น้องเด้อล่ะหึ บอกให้บ่าวแม่นบ่ถามมา เข้ามานายมาฮอดแต่เช้าอ้นน้อยก็ยังบ่มาเลยพี่น้องอ้าวสองพ่อลูกอันนี้ เฮ็ดอีนางอันน่ะกิมุกกันนะเฮ้ยเจ็ดกิมุกให้เลยนะอีมุกน้อยนะ อีมุกน้อยนะ อีมุกน้อยนะอาโชคชัยอยู่นะพ่อได้อพี่น้อง ปะมันเหลืองมันเมียนเลย ให้บ่ อุ้มเหลืองมันเมียนไปอุ้มออกนอกพู อุ้มไปออกนอกพู ไปหาหดดอกไม้ดอกตอก เกลือเป็ดเกลือไก่ให้ป้าอ้นไหน นะป้าอ้นยังบ่มาแต่บ้านย่าเพิ่นไหน
แล้วไก่
ไปไปเกลืออะไรซะบอก
ให้เป็ด
ไปเกลือไปเกลือ ไปเอาออกบ่อ้ายเอามาพี่ข่อยสิอุ้ม ออกมาข้างนอกพี่น้อง ก็หมกแข้งก็งามงามใหญ่แล้วเขียวมันถุ่มอยู่ป้าหมากเป็นหวีเป็นหวีอยู่เด้อนี่ หมากพวกเนี่ย เป็นหวีเป็นหวีสบายบ่ได้ซื้อเลยพี่น้องเอ้ยทำสิกิน โอ้สองกก สามกกสามกก สองกกสามกกแล้วทำสิกินเป็นผุ่มเป็นผุ่มเนี่ย มาเกลือแล้วแม่เป็ดน้อยนี่เกลือแล้วบอก เด้เป็ดน้อยคันนี้กะ ได้เท่านี้ละเออโตยังเป็ดหาโตเออ เกลืออะไรเป็ดนี่เกลือเป็ดเกลือไก่แล้วหดผักหดหญ้าให้เอื้อยเลย ซอยกันแม่นมา ผู้หนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่งอามาบักอ้ายแม่สิอุ้มก็น้ำไม้นี่ก็เคี้ยวงามได้หดขมือขมือติดแล้วเด้นี่ ข้าวเป็ดข้าวไก่เพิ่นพี่น้องแม่จี้ก็มาฮอด เออ ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปหากะสิมาเฮ็ด มาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ เป็ดไก่ก็อยากกินห้ำเลยนี่ อืมกุกเก็กกุกเก็กอยู่พี่น้องอยู่คอกกูออกไปนำ นี่ตื่นพร้อมกันแล้วเด็กนาทีกันพี่น้อง เกลือเป็ดง่ายเป็ดน้อยนะเกลือหมดเลย ถ้าทำฮดเครื่องปลูก นางใบบุญแหละ ลิ้น <laughs> เงาะใบบุญ ใบบุญแหละลิ้นฮะ อ่าบ่ละ ไปไป เสียบน้ำฮะเป่งขึ้น สบายดีแถวที่สองพี่น้องเด้โศกใจก็ใหญ่เป็นเปล่าแล้ว เอฟซีคิดฮอดแล้วนั่นล่ะบ่ได้ถ่ายให้เฮิงเราบ่ได้ถ่าย แบ่งหน้าที่กันสองไอ้น้องคนหนึ่งฮดของปลูกคนหนึ่งเกลือเป็ดเกลือไก่พี่น้อง ตื่นมาตอนเช้าเช้า โศกใจก็อยู่น้ำยายนายอีแม่นั่นล่ะเนาะ คนหูเฒ่าเด้ คนหูได้เนี่ยหูแท้ได้พี่น้องเอ้ยคนนี้นี่เด้ คนน้อยๆนะหูให้ได้นี่ เออดิ นั่นดิ นั่นดิ หูแท้ได้หูแท้ได้ถ้าป้าอ้นมามื้อนี้ป้าอ้นก็ออกมาแล้วมื้อนี้เพิ่นว่าลุงเพิ่นสิมาส่ง เพิ่นว่าสิมาแต่เมื่อวาน บ่ได้มาจ้อย พาไปเยี่ยมย่าเพิ่นพาน้องบอลไปหาย่าเพิ่น เลยบ่ได้มา เมื่อกี้ก็มาฮอดแต่เมื่อวานเอาสองคนมาพี่น้อง กับนางใบบุญโอ้ยากยากยาก ใครแต่มีอิดอ่ะนะ คนโดยสารเพิ่น ใจดีเพิ่นเอาซอยพี่น้อง อุ้มนางใบบุญรับจนมาฮอดสวรรค์ พอเฒ่านะจบแล้วเราก็เห็นว่า ยื่นมือใส่นางใบบุญกระโดดใส่เขาโลด <laughs> เออว่าให้อุ้มก็ไปนำว่าเออคันแนมอุ้มว่า บ่ย่านไผหมดไปนอนนะไปนั่งอยู่น้ำตักบุดหนึ่งแนมคืนหลังหลับ อยู่น้ำพอเฒ่านะจนฮอดบ่อนลง ได้ผู้อุ้มนางใบบุญให้ขึ้นโดยสารเมื่อวานพี่น้องเอ้ย อี อีลากอีเรือเพื่อสิมาฮอด <laughs> เพื่อสิมาฮอดเซโนเนี่ยกะแม่จีดไปเอาโศกใจ พ่อแอบ่ได้ลงมานำเผาเฮือนเผาคาเวียกได้เวียกหลายอันหลายแนว บ่ได้มาเอาไข่มุกกับเขาโรงเรียนพี่น้อง แม่จีดเอานางใบบุญลงมา ซื้ออันนั้น อ้น อ้นเพิ่นซื้อ มันหัวบ่ น้ำมันแห้งได้ อ้นเพิ่นผากเงินซื้อจักรจันทร์ เลยซื้อจักจันมาให้เพิ่นเอาจักจันลงมาส่งให้จุเพิ่นเลย ซั่นกะ ย่านบ่ได้ลงมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยรับปากเพิ่นแล้วว่าสิเอาจักจันลงมาส่งก็เลยซื้อจักจัน มาฝาก ลูกแน่แล้วก็ของแม่น้อยฝากแม่น้อยแฟมิลี่เพิ่นก็ฝากซื้อ อ้นใหญ่เพิ่นก็ฝากซื้อ แล้วก็ไปซื้อมาให้อ้นน้อยนี่แม่จี้ก็นึ่งเอาข้าวเมี่ยนอยู่ตู้เย็นยังบ่ได้ เฮ็ดกินท่าอ้นมาซะก่อน ว่าสิเฮ็ดกินแบบใดเพิ่นสิคั่วหรือเพิ่นสิพันก็ยังบ่ฮู้ จักจั่นบ้านแม่จี้หลาย เขาจะไปติดปีแต่เก่ากับไปจี้คันบ่ยากลูกยากหลานกับไปติดขายคือกันนั่นแหละพี่น้อง ขายคุปี ปีนี้บ่ได้ไปทางใด ยากหากินกลางเว้นนี่แห้งบ่ได้ติ้งคิงเลยคันกลางคืนไข้แน่เพิ่นหลับ เพิ่นหลับแล้วปะเพิ่นเปลี่ยนน้ำทางแอร์แล้วพากันไปไปก้านจีนายก้านเครียดแม่จี้ก็อยู่บ้านก็บ่ได้อันนั้น หากินคือเก่าพี่น้อง
โอ้ไก่เนี่ยเครื่องกระปัง
บ่ได้เข้าป่าเข้าดง โอ้ไปเบิ่งไปไปเบิ่งอีลุงเหม็นไปอีลุงเหม็นเกลือเป็ดเกลือไก่ไปลูกไป ไปเบิ่งเหม็นเกลือเป็ดไปลูกไป ลุงเหม็นเกลือเป็ด ลุงเหม็นเกลือเป็ด มักย่างตัวนี้บ่เป็ดเขาดิ นี่แซ่คือว่าบักหลายๆมันผักแต่บ่ผักอยู่อันนั้นพุ่นบ่เหม็น ผักอยู่ห้างมา
คอกนั้นอยู่กับลูกมันนั่นแต่ไม่เหยียบ เขาแยกออก
เกลือแต่ห้ำนี่แหละ
อืม มีแต่ห้ำไหมล่ะ เมื่อวานนี้ บ่ทำตัวบ่เกี่ยวเป็นน้อยเป็นน้อยเห็นมันบ่ได้ฮู้มาจนสองมื้อเลย สามมื้อแล้วนะ
เออล่ะ มันบ่ฮู้
เข้าเต็มถ้วยเอาเข้าไปจนเบิดทั้งแม่ทั้งลูกกิน
มา มาเบิ่งเป็ดน้อยเกลือเป็ดน้อย พากันเกลือเป็ด อืมพี่น้อง
พยายามเล่นกินแถวนี้เหรอเอา
อันใด ไก่ฮะโอ้ยมันมันบ่ได้ยากดอกไก่มันไปหาสะ พดเครื่องปลูกเต้าทำ กกอีหยังเขาอันนี้ บ่สิโต เขามาปลูกนี่กกอี กกกล้วย
ลายนะเอาละครับ
กล้วยน้ำว้าเออบ่กล้วย
เนี่ยกินลายโพด
กล้วยสุกเขียวมันผูกที่กันโพด จิมันงามกงหงกับมันนั่นสัตว์ยากเลยนี่ เอามาอยู่ในห้องค่ะพี่น้อง เอามาวางเลยแม่จีดก็ได้ นั่นล่ะเอาวางบ่อ้ายสุกใส่แล้วพอ อยู่นอกปะให้หนุ่มๆเขาเห็ด แบ่งหน้าที่กัน เม็นหนึ่งข้าวเกลือเป็ดเกลือไก่ตาถ่ำพดเครื่องปลูกพี่น้องเอ้ย แม่จีดก็เอาร้านไว้นี่แล้วนี่เอามาอยู่ในห้องแล้วเด้อพี่น้องความปีนปรับปีนแล้วเดี๋ยวหกเดือนแล้วเด้ออาโชคใช่เอาเข้ามาแล้วอีมวยน้อยนี่เข้ามาแล้ว อีมวยน้อยนี่เข้ามาแล้ว อีมวยน้อยนี่เข้ามาแล้วเอาอีมวยน้อยนี่เข้ามาแล้วพี่น้อง อ่าแฮ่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 คนคิด ปีนแล้วเด้อความแล้วอาโชคใจก็ได้หกเดือนแหละพี่น้องเอ้ยหกเดือนกับสองมื้อแล้วนี่มาดีกว่า บักอ้ายดีกว่าบักอ้ายดีกว่ามันขี้คร้านแล้วมาเดกองก้นเลยพี่น้องกูจูดกูจูด อยากคานเลยได้พี่น้องเอ้ย ล่า อาโชคชัยเอ้ยอยากกินนมแล้ววันนี้ดอก นอนเฮียงกันอ้าวเอื้อยพันลูกปะเนี่ยเอาน้องมานอนเฮียงพันลูกพี่น้องนอนเฮียงกันแล้วสองเอื้อยน้องอันนี้เอื้อยนอนใช่ลูกเออนอนน้ำน้องก็ได้นะใบบุญนอนน้ำน้องสิ เด้เอาจะนำมันยุ้มหัวแล้วบัดนี้เอามันสิดึงผมแล้วบัดนี้ เอาอ่ายุ้มผมคักบัดนี้อ่ายุ้มผมคักบัดนี้เอาผมผมผมเอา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  <laughs> เอื้อยย่านน้องยุ้มผมยุ้มพี่น้องแกะก็บ่ออกคันได้จับผมเอื้อยเหนียวเหนียวมือเพิ่นเท้าโศกใส่ หยอกกันพี่น้อง สองเอื้อยน้องหยอกกันล่ะ เด็กเอามาสิยุ้มผมมายุ้มผมแท้ๆหัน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  <laughs> เออน้องยุ้มผมบ่ล่ะ อ่ะยุ้มผมบ่เออน้องยุ้มผมอีหล่าบ่ลูก ฮะเออ อันอ่ะ เออไม่เท่ามัดผมให้ก็ตามสูง เบื้องต่ำเบื้องสูงคักแหละทรงผมอืม อ้าว ไปใช้น่ะเหยียบหัวน้องเด้ออ่ะเลยบางอ้ายนี่ก็อันดักกินนมเลยนะเท่าเอ้ยเห็นน้ำให้คอยกินแน่กว่า เห็นน้ำให้คอยกินนี่ก็นะถึกน้องนะมึงถึกน้องนี่นะกระตีนนี่นะแขขานี่นะอะแล้วหมอนี่ หมอนี่ หมอน้อยๆนี่ก็จะกินน้ำแล้วก็ให้เอาเต้านมมาให้น้องไปผู้ผู้เอาเต้านมมาให้มันไป บุญ ให้ไปเอาเต้านมน้องมาไปหาดิ เด้พูดเต้านมผู้ผู้พาผู้ไป เอานมไปเอานมมาให้โชคไซไป เดี๋ยว เอานมมาให้โชคไซฮะเด้เด้เด้อยู่ฮะไปเอาไป เอานมไป เด้น้องอยากนมละให้ละหาแพงอยากกินนมเออเออไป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 เออเออเอานมเด้อเอานมมาให้น้องเด้อ เออจบเลยพี่น้องจักควงเนี่ยเออมาลูกมาแม่พันเห็ดให้มันทำนี่นะเออเอาให้น้องเด้ออีหละ โอ้ยหู้ความจะได้ลูกขอยได้อาแพงอันนี้ลูกอ่ะอันนี้ อ่ะกินนมเอาจับเอาจับเอาเอาจับเอานี่จับเอาเอามือจับเอา เร็ว เอามือจับเอาจับอันนั้นไหม มือน่ะ มืออ้ายไปใส่มืออ้ายนี่จับเอาเต้านมนี่มืออ้ายสองเบื้องนี่จับเอาซะย่อขึ้นเอาย่อขึ้นเอาจับเอา อันนี้ จับเอา อ้ายจับเป็นเนี่ยอันนี้จับเอาลูกจับเอาเออเออเด้อ้ายจับเป็นเนี่ยกินนมจับเอาพี่น้อง อ่าหูความแล้วจับกินนมเองเอื้อยก็หูความไปเอาเต้านมให้น้องก็ได้ละใส่ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนางใบบุญ เอาใบบุญอืออือมาลาสาลาคลิปกันเด้อพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าลาไปก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายนี่บ๊ายบาย อีลาบ๊ายบายเป็นบอกบ๊ายบายเด้อ บาย เออ